ที่กฎหมายเรียกว่าคดีอุทลุมนี่เป็นอะไรที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากเลยครับ เชื่อไหมครับว่าคำถามนี้เคยเป็นประเด็นในคดีจริง ที่สู้กันไปจนถึงชั้นศาลฎีกามาแล้ว เรามาเจาะลึกคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับนี้กันเลยดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรื่องของเรื่องก็คือฝ่ายโจทก์เนี่ยเป็นลูกแท้ๆเลยนะครับ ที่ยื่นฟ้องจำเลยซึ่งก็คือแม่ของตัวเอง ประเด็นมันเกิดจากเรื่องที่ดินครับ คือลูกอ้างว่าพ่อแม่ขายที่ให้ แต่ไม่ยอมโอนโฉนดให้สักที การฟ้องร้องกันแบบนี้แหละครับ ที่กฎหมายไทยเรียกว่าคดีอุทลุม ซึ่งเป็นข้อห้ามเลย กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหกสอง เนี่ยเขียนไว้ตรงๆเลยค่ะ ว่าห้ามฟ้องบุพการี ทีนี้ฝ่ายลูกก็เลยใช้เทคนิคทางกฎหมายครับ อ้างว่าไม่ได้ฟ้องแม่ แต่ฟ้องในฐานะผู้จัดการมรดกพ่อ แล้วแบบเนี้ยศาลจะมองว่ายังไงล่ะครับ ข้ออ้างนี้จะฟังขึ้นหรือเปล่า ศาลฎีกาท่านก็ไล่เรียงเหตุผลเลยครับว่า สุดท้ายแล้วเป้าหมายจริง ๆ ของการฟ้องครั้งนี้คืออะไรกันแน่ ผลก็คือศาลชี้ชัดเลยครับว่าเป็นคดีอุทลุม ต้องห้ามตามกฎหมาย ก็เลยพิพากษายกฟ้องไป คำตัดสินนี้ทำให้เราเห็นหลักการสำคัญที่ศาลใช้เลยครับ คือท่านจะมองไปที่แก่นแท้ของคดี สรุปง่ายๆ ก็คือกฎหมายไทยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ในครอบครัวมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวครับ เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้คิดต่อนะครับว่า กฎหมายกับวัฒนธรรมควรจะเดินไปในทิศทางเดียวกันเสมอไปไหม